สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของวัดพระธรรมกายนะครับ ที่มีความคืบหน้าหลังจากที่มีข่าวการหลบหนีของนายองค์อาจซึ่งเป็นโฆษกของวัดพระธรรมกาย ว่าไปอยู่ต่างประเทศ นะครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงน่าสนใจครับ ทาง DSI ก็ได้มีการ สืบสวนข้อเท็จจริง ไปยังฝรั่งเศสในประเทศ ที่ นายองค์อาจนะครับเดินทางไปนะครับว่า ไปจริงหรือเปล่าไปเมื่อไหร่ไปแต่ไปจริงแต่เมื่อไหร่นะครับ ก่อนหรือหลังถูกออกหมายจับ <coughs> นะครับนั่นคือส่วนของทางเจ้าที่ ในขณะเดียวกัน ทางพลตำรวจเอกศรีวราก็บอกมีความเป็นไปได้ที่จะมีการหลบหนีแต่อาจจะหนีช่องทางมีข่าวว่าจะหนีช่องทางไปทางประเทศลาว นะครับอีกส่วนหนึ่ง นะครับในการติดตามฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่า ตัวธรรมชโยอะไรอยู่ไหนนะครับ ก็ทางเจ้าที่ยังเชื่อว่าทางธรรมชโยอยู่ในวัดแต่องค์อาจน่าจะหนีไปแล้วล่ะ นะครับ สังคมล่ะมองยังไงนะครับสังคมมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นานและทำไมไม่ดำเนินการเสียที ทีนี้มีคำชี้แจงเมื่อฟังทุกส่วนแล้วก็ต้องควรฟังความชี้แจงของทาง วัดพระธรรมกายบ้างเขาพูดว่าไง นะครับ การออกมาของวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นพระคนสนิท วงวุฒิวังโสเป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อสารซึ่งเป็นเจ้านายขององค์อาจอีกทีหนึ่งนะครับ ของวัดพระธรรมกายปทุมธานีได้ชี้แจงใน3ประเด็นบอกว่าภาพที่องค์อาจนะครับ ที่มีการแชร์ไปนั้นเปรียบเทียบกับภาพขององค์อาจเมื่อวันที่11ธันวาคม2559จะเห็นว่า ภาพล่าสุดจะดูผอมกว่าแต่ก็ไม่มั่นใจว่า เป็นภาพปัจจุบันหรือไม่เพราะไม่ได้ติดต่อกับองค์อาจและ ผู้ที่ จะตอบได้ นี้ชัดเจนคือคนที่ปล่อยภาพแรกนะฮะ นี่ผมอธิบายว่าผมเป็นคนปล่อยภาพนี้ตอนนั้น <laughs> นะครับ 2เรื่องมโนหมอเรื่องนายแพทย์มโนออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อนะฮะโดยพยายามเชื่อมโยงว่าธรรมชัยโยได้หนีออกจากวัดนะผ่านทางตู้คอนเทนเนอร์นั้น ทางวัดไม่ ขอแสดงความคิดเห็นใดๆเป็นพิเศษ แต่เชื่อว่า สังคมเมื่อได้รับฟังข้อมูลแล้วน่าจะแยกแยะและตัดสินได้ รวมทั้งทางวัด ไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรมีเพียงญาติโยมสวดมนต์ข้ามปีและเตรียมงานเนื่องในโอกาสครบรอบ108ปี คุณยายจันทร์ ขนนกยูงนะฮะผู้สร้างวัดพระธรรมกายเขาบอกอย่างนั้น 3. ความคืบหน้าเรื่องของคดีนั้นทางวัดได้รวบรวมหลักฐานเป็นหมวดหมู่เพื่อส่งให้ฝ่ายกฎหมายได้เข้ามาทำงาน เชื่อว่าจะมีความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะ เป็นโพสต์ที่ทาง วัดพระธรรมกายเนี่ยก็ได้มาโพสต์แล้วก็แยกเป็นประเด็นทั้งหมดไว้นะครับแล้วก็สื่อก็เอามาลงกัน นะครับ กราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่า เขาแบ่งเป็น3ข้อก็เลยมาเล่าทั้ง3ข้อข้อแรกมาถามคนโพสต์ คนโพสต์ก็บอกเลยฮะคือผมโพสต์เป็นคนแรกตอนนั้น ก็เพราะมี หุ้นส่วนเราเนี่ยนะเอามาส่งให้บอกว่าน่าจะหลบหนีนะจริงหรือเปล่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยผมก็โพสต์ข้อความมาก่อนนะบอกว่าเอ๊ะนี่ใครหน้าคุ้นๆนะ ไปโผล่ที่ไหนเนี่ยไปนู่นหรือเปล่าก็ตั้งเป็นคำถามไป นะครับแล้วก็โพสต์ภาพลงไปแล้วก็เป็นข่าวดังขึ้นมานะครับจนกระทั่งติดตามสอบสวนจนหุ้นส่วนก็ส่งมาอีกว่าอีกคนอีกรายนึงบอกร้านนี้มีจริงร้านอาหารที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะ เจ้าที่ก็ถามจริงหรือเปล่านะเมื่อไหร่ยังไง คือส่งมาให้ผมเนี่ย เห็นผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าหนีหรือเปล่า นะฮะไปจริงไหมอย่างที่มีการกล่าวอ้างนะครับอันในครั้งแรกนะครับต่อมาผมก็อธิบายให้เห็นว่าวิธีการจะดูหนีไม่หนีเนี่ยให้ดูการตั้งป้อมค่าย นะครับทั้งสองคนสามคนที่ถูกออกหมายจับมาดูการตั้งป้อมค่าย เจ้าที่ก็ยืนยันว่าการตั้งป้อมค่ายหนาแน่นนะครับยืนยันว่าไม่หนีเจ้าตัวนั้นไม่หนีอยู่ไหน นะครับธรรมชโยคงไม่หนีละแต่ทีนี้มี ตัว นะตัวองค์อาจเขาบอกวันนี้มีสิทธิ์หนีเพราะไม่ได้ป่วยไม่ได้พิการ นะฮะก็ยังคงออกไปไหนมาไหนได้อันนี้ก็มีโอกาสหนีอาจจะไปทางลาวแต่อาจจะไม่ได้ไปทางเส้นทางปกติอันนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ แล้วก็เรื่องที่2เรื่องหมอมโนมาสัมภาษณ์ว่ามีการย้ายตู้คอนเทนเนอร์อาจจะมีสมบัติอยู่ข้างในด้วยอะไรเงี้ย นะนั่นก็เป็นเรื่องของหมอมโนนะครับซึ่งทางเจ้าที่เขาบอกอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่ามีจริงหรือเปล่ามีการย้ายทรัพย์สินอย่างที่หมอมโนพูดหรือเปล่านะฮะซึ่งหมอมโนท่านก็เป็นคนดีนะฮะ แต่ว่าท่านก็เคยอยู่ร่วมกับวัดพระธรรมกายมาก่อนอยู่เรื่องกับก็เลยรู้ข้างในดีอันนี้ว่าไม่ได้นะสนิมเกิดจากเนื้อในเหล็กนะฮะก็เกิดกันเองว่ากันเองอันนี้เราก็ว่าไม่ได้นะครับก็บอกว่าไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรนะแต่หมอมโนเขารู้ว่ามีการเคลื่อนย้ายจริงนะแล้วก็หลบหนีไปแล้วทั้งสองคนเนี่ยในความคิดของหมอมโนที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแต่สำหรับผมตั้งคำถาม <coughs> นะครับในประเด็นแรกแต่หมอมโน <coughs> ฟันธงหนีเลยนะครับ ส่วนคำถามที่3ในที่เขาบอกว่าเรื่องราวคดีเนี่ยก็แบ่งหมวดหมู่นะฮะคดีของที่เขาถูกแจ้งข้อกล่าวหา175คดี นะครับ ก็แบ่งหมวดหมู่นะครับซึ่งก็เป็นขั้นตอนของกระบวนการตามกฎหมายซึ่งเขาต้องแยกหมวดหมู่ กฎหมายและให้ทนายเข้ามาดูว่าทำถูกไหมว่าก็ทำถูกของเขาแหละนะเป็นกระบวนการของเขานะครับส่วนคดีวัดพระธรรมกายเนี่ย ไปถึงไหนละ นะครับก็ยิ่งนานเท่าไหร่อย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอว่า ยิ่งนานเท่าไหร่ ประชาชนสังคมยิ่งเห็นเห็นอะไร เห็นการละเมิดต่อกฎหมายเห็นความไม่ถูกต้อง ไม่ยึดหลักกฎหมายแต่อ้างหลักพุทธศาสนา นะครับใช้มีการตั้งป้อมค่ายเหมือนพวกเดิมสีเดิมพรรคเดิมในการทำในการชุมนุมหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการเอาคนมาเป็นโล่กำบังมาใส่ชุดขาวเปลี่ยนสีอะไรต่างๆเนี่ยก็คนก็เห็นสังคมก็เห็นมากขึ้น เห็นมากขึ้นเนี่ย ดีไหมผมว่าก็เป็นผลดีนะ มันทำให้คนเข้าใจว่าสถานการณ์บ้านเมืองไปถึงไหน อะไร ควรจะถึงไหนยังไงบ้างที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้พวกนี้สีนี้พรรคนี้ ขบวนการเหล่านี้ลัทธิเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับปี 2552 หรือเปล่าปี 2553 หรือเปล่าเอ๊ะบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะที่ผ่านมาในปี 53 เนี่ย มีการเห็นเคลื่อนขบวนมีคนใส่พระนะฮะใส่ชุด โกนหัวกันกลางที่ชุมนุมแล้วก็มาใส่จีวรบุกที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่าวิธีเนี่ยเป็นกลยุทธ์ทฤษฎีการต่อสู้ของหลักพระพม่านะฮะพระจีนนะก็ใช้หลักการต่อสู้ทางการเมืองด้วยการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการนำทางความคิดนะฮะก็มีการกล่าวหากันอีกสารพัดแต่ก็มีภาพหลักฐานเยอะ นะครับที่มานำเสนอสู่สังคมทำให้สังคมได้เห็นชัดขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้ มันศาสนามันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่ถ้าไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของไทยตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเนี่ย ศาสนาเกี่ยวเรื่องการเมืองมาโดยตลอดครับอยู่ที่ว่าใครพวกไหนฝ่ายไหนจะเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับหลักเหล่านี้ก็ตะวันตกก็ใช้ฮะ ใช้ความเชื่อในตะวันตกนะคริสตจักรก็เกี่ยวข้องกับการเมืองในอดีตที่ผ่านมาก็เกี่ยวนะครับแล้วก็มาในยุคหลังนี่ก็ถูกเบาบางลงนะพอในมาทางเอเชียก็จะใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับก็มีใช้มันอยู่ที่ว่าแยกผิดชอบชั่วดีให้ออกพอแยกผิดชอบชั่วดีไม่ออกเนี่ยนะฮะมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะความดีกับความชั่วแยกไม่ออกพอถูกโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง มีคนถามคำถามผมอีกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าที่เขาต้องไปทำธรรมกายจริงๆในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นด่านสุดท้ายละ กองกำลังสุดท้ายละอยู่นั่น นะครับทำมาหมดแล้วนี่ แก้ปัญหามาสารพัดละเหลือที่สุดท้ายละ ที่มั่นสุดท้ายละนะต้องแก้ปัญหาให้ได้ นะครับเอาความชอบธรรมเอาหลักนิติรัฐที่ผมเรียนเนี่ยหลักนิติรัฐนิติธรรมเข้าไปดำเนินการนะครับแล้วก็จะเป็นที่มั่นสุดท้ายประเทศไทยก็จะเข้าสู่กระบวนการสำคัญคือกระบวนการที่ชื่อว่าการสลายสีเสื้อและการปรองดองเกิดขึ้นได้มันไม่ยากหรอก จริงอยู่ที่ว่าเราทำถูกมันหรือเปล่าเราเข้าใจมันหรือเปล่าถ้าเราเข้าใจมันทำถูกมันยังไงมันก็ถึงที่หมายนะครับในกระบวนการสิ่งเหล่านี้ในเชิงปรากฏการณ์เราคงได้เห็นการเคลื่อนตัว นะครับในเรื่องของแต่ละฝ่ายในการตอบโต้ไปมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหมอมโนไม่ว่าจะเป็น เรื่องของวัดพระธรรมกายในเรื่องของทางเจ้าที่เขาตอบโต้ไปมา <coughs> ผู้ชมก็ชม พวกเราก็ชมไป นะครับชมไปอันไหนดีก็ดีอันไหนไม่ดีก็วิจารณ์ประชาชนก็มีอยู่แค่นั้นนะแต่สิ่งเหล่านี้ มันเป็นการชี้นำทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้มันทำให้เกิดความเห็น นะครับมากขึ้นชัดขึ้นนะครับว่าความชอบธรรมมันอยู่ตรงไหนแค่นี้ความชอบธรรมความดีความชั่วอยู่ตรงไหนและควรจะดำเนินการอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเรา อาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย